ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดที่ชื่อว่าโหมดซุปเปอร์คาร์นะครับ เป็นโหมดที่สามารถขับรถไล่ยิงกันได้นะครับ ก็สำหรับโหมดนี้จะอัปเดตเข้าไทยนะครับ ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะ ก็เป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยครับครับ ก็จะมีรถให้เลือกนะครับ ส่วนนี้เป็นรถรถเริ่มต้นนะครับ เขาแจกฟรี แล้วก็รถที่เหลือก็สามารถซื้อในไอเทมมอลล์หรือว่าที่อื่นก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นวิธีการบังคับเร่งอะไรเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมขอเลือกอาวุธก่อนนะครับ อาวุธที่แนะนำให้เลือกนะครับ จะแนะนำอาวุธอะไรดีวะ อ่า อาวุธที่มีลูกกระสุนเยอะๆนะครับ อย่างเช่นนี่ปืนนี้เลย สามร้อยนัดนะครับ เลือกไปเลย แล้วแล้วผมเล่นปืนอะไรอยู่เนี่ย ผมว่าผมน่าจะเล่นสไนอยู่นะเนี่ย ส่วนวิธีบังคับนะครับ ก็วิธีบังคับนะครับ ดับเบิลยู นะครับ เร่งไปด้านหน้านะครับ S นะครับ ถอยหลังนะครับ แล้วก็ส่วน A นะครับ เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ D เลี้ยว ไม่ใช่ D A เลี้ยวซ้าย D เลี้ยวขวา ตก <laughs> ลูกเสือเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ส่วนชิปนะครับ กดเนตัสนะครับ แรงมากนะครับ ดูเข็มไมล์ขึ้น สองร้อย อ่ะ โอ้ย ส่วน ส่วนสเปคบาร์นี้ เบรกนะครับ เบรก เฮ้ย เพื่อน เพื่อนจะยิงกูทำไม เฮ้ย จะยิงกูทำไม เฮ้ย เอา เอา หาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องเว้ย อย่างนี้ต้องไฟกันหน่อยแล้ว ปัดท้ายครับ พุ่งหามันเลย เอ้ย มันไอสัตว์ มึงจะเล่นใช่ไหม ได้ มึงจะเล่นใช่ไหม เอ้ย มึงจะเล่นใช่ไหม ไหน ไอสัตว์มา มึงมา มึงไปไหน มึงมา อ่ะ กูยิกตามมึงทันอยู่แล้ว เครื่องกูแรงเลย ทนตูดแม่งเลย ไอ้เหี้ย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอเค มาตรงไหนวะเนี่ย มาก่อสร้างเหรอ เอ้ยเอ้ย แมคโคร แมคโคร มึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ย ไปไป เดี๋ยวกูพาล่าเองพวก มันอยู่ไหน มันมีคนเดียวนะครับ
请系好安全带。
ตอนนี้เนตัสก็หมดแล้วครับ เนตัสอยู่ข้างๆเข็มไม้นะครับ ก็ไม่มีเนตัสก็ความแรงก็ไม่ค่อยแรงนะครับ โอ้ยโอ้ย บังคับมั่วแล้วกู ขับเลนขวานะครับ ประเทศเขา ใช่หรือเปล่าวะ อ่า ขับเลนขวานะครับ ทำตามกฎจราจรนั่นเนี่ย มันอยู่ไหน หามันไม่เจอว่ะ นั้นสำรวจด่านแล้วจำครับผมเดี๋ยวพาจำครับ อืม อื ลุยน้ำครับ รถคันนี้สามารถลุยน้ำได้นะครับ ปัดปัดครับ ปัดท้าย เราแล้วศัตรูมันอยู่ไหนวะ เจอแล้ว ชนแม่งเลย เออเฮ้ย มั่วว่ะกู เล่นมั่วจริงๆเลย ไอ้เหี้ยนี่เป็นไรนักหนากูว่าวะ ชนท้ายกูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ ครับ ขึ้นทางด่วนครับ ลุยครับลุย ไปทางไหนวะเนี่ย รู้สึกสับสนกับด่านมากเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกตอนนี้ว่าจะหลงทางอยู่เนี่ย เจอศัตรูแล้ว เอ้ย สามลุมหนึ่ง
卫星已经啊，受伤了，小心炸啊！我还会再回来。
ไม่สู้มั่งพวกไม่สู้มั่ง โอ้โห ระเบิดเลยครับ ไหนวะ ไอ้พวกเมื่อกี้นะ พวกมึงใช่ไหม
再来一次啊！
พวก ชนแม่งเลย
享受极速的快感吧！
ชนแม่ง ชนแม่งเอ้ย
我不美国我
ตายไปครับ หนึ่งคัน ยิงแม่งเลยเชี่ยเนี้ย ต่อด้วยมึงเลย
受伤了，小心，享受极速的快感吧！
ชนแม่ง เดี๋ยวกลับมายิงไอ้เหี้ยนี้ต่อ เอ้ย เฮ้ย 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 รู้จักพี่ซะมั่งไอ้น้อง ลงน้ำครับ ดับไฟกัน ดับไม่ได้เลย
请系好安全带。
เฮ้ย น้ำมันน้ำมัน
大意是要付出。
โอ้ ระเบิดเลย เปลี่ยน เปลี่ยนปืนบ้างครับ เอา ขอเล่นลอง ลองเล่นปืนนี้ดูแล้วกันนะครับ
请系好安全带。
เป็นบาซูก้านะครับ บาซูก้าอะไรไม่รู้ มันอยู่ไหนกันหมดวะ
享受极速的快感吧！
เอ้า ศัตรูหาย จำครับ จำ โอ้โหหล่อเลย
给我让开！你要勤加练习。
ผมติดเกาะครับ ช่วยผมด้วย เอ้า ไอ้เชี่ย เจอศัตรูแล้ว เจอศัตรูเปล่า เฮ้ย ติด ติดจริงนะเนี่ย ติดจริงเนี่ย คราวนี้ไม่ได้ล้อเล่น
干你要勤加练习了，
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
小心暗处的敌人。
ฟังไปดิ อ๋อ อย่าลุมเยอะ อย่าลุมเยอะ เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อน
好枪法，大意是要付出。
โอ้ มันหนีไปอ่ะ
给我让开！
โอ้ แม่งเกือบตายแล้วเมื่อกี้นะ เฮ้ย
敌人的火力太猛了，一定要顶。
ยิงไม่ดิโดนไม่ดิโดนไม่ดิโดนไม่ดิ เอ้ยรู้สึกว่ากระสุนบาซูก้าตามความเร็วรถไม่ทันนะดูผมยิงนะ
享受极速的快感吧。
อืมกระสุนบาซูก้าตามไม่ทันนะ แม่งโคตรห่าเลย รถแม่งแรงเกิน ฟิวฟิว โอ้โหตามรถไม่ทันกระจอกมากไอ้เหี้ย ใช้พกยิงดีกว่า จะไปไหนกูไล่มึงนานแล้วไปเลยครับซิ่งครับซิ่งครับซิ่ง
我可没有酒驾，只是有点晕而已。
เฮ้ยสะพานขาดไอ้เหี้ย
给我让开！
ไม่กลัวครับรถแรง เจอแล้วเจอแล้ว ฟิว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 โอ้โหกระสุนแม่งตามรถไม่ทันเลย เป็นที่อะไรที่เยี่ยมมาก
系好安全带。
ต้องยิงระยะใกล้นะอย่างนี้ไงโอ้ย
我火力太猛了，需要补救。
รถผสมพันธุ์กันครับ กาดยิงไม่ได้กาดยิงไม่ได้ปิวปิวรถบินได้ <laughs> อ๋อ หนีไปไหนวะ ชนแม่ง
我还会再回来。
อ้าวพัง
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.